อืมสวัสดีครับ วันนี้มิกกี้และ RPM Car Wash ครับ มานำเสนอช่วงนี้ขัดหมวกเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ใช้เครื่องมือรูเปสเหมือนเดิม เพราะว่าใช้งานง่ายจริง ก็อันนี้เป็นหมวกของน้องปาล์มครับ ซึ่งทำหมวกไปแล้วเมื่อเอ่อเมื่อสองวันที่แล้ว ส่งหมวกไปแล้ว อันนี้เอามาอีกใบหนึ่งเป็น AGV Pista Full Carbon ทั้งใบเลย เป็นคาร์บอนทั้งใบเลย มีริ้วรอยตอนมานิดหน่อย แล้วก็มีรอยลึกบ้างนิดหน่อย ส่วนใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ใบที่แล้วนะครับ อันนี้ส่งมาจากปาจีนนะครับ ถามมีคนหลายคนว่าว่าถามว่าส่งมาได้ไหมนี่ ส่งมาเป็นกล่องเลยฮะ เป็นหมวกหายากใบหนึ่งเลย สวยด้วยนะครับหมวกหายากหาได้ที่นี่นะฮะ ขอบคุณครับท่านลูกค้าครับที่ให้ความไว้วางใจครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องมือดีๆนะครับ ร้านขายหมวกดีๆที่มีหมวกดีๆ และลูกค้าน่ารักมาให้เราเคลือบกัน ส่วนจะซื้อหมวกที่ไหนนะครับ มีคนถามมาเยอะเลย หมวกราคาเท่าไหร่ เครื่องมือราคาเท่าไหร่ ผมไม่ได้ขายหมวก ผมไม่ได้ขายเครื่องมือนะ ผมเป็นคนทำหมวก เป็นคนรีวิวเครื่องมือ ก็ขอบคุณมากครับที่ให้ความไว้วางใจครับ มีความสนใจในเครื่องมือและอุปกรณ์หมวกของเรา สนใจเครื่องหมวก เครื่องมอเตอร์ไซค์ เครื่องแก้วรถยนต์ โทรถามได้ครับ ผมตอบเต็มที่ครับทำได้นะ อันนี้อาชีพผม แต่นี่ขายหมวกไม่ใช่อาชีพผม ขายเครื่องไม่ใช่อาชีพผมครับ ผมเป็นคนใช้ เป็นคนทำ ก็สนใจเข้ามาแล้วกันนะครับ นิกกี้ครับ RPM Car Wash ครับ ขอบคุณครับ